ลานนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงไหว้ครูนะคะ ได้เลยนะคะ บัตรฟรีจ้ะ ไปแล้วค่ะโชว์ อันนี้เป็นโชว์ศิลปะป้องกันตัวนะคะ มวยไทย มวยโบราณ อ้าว แดงล้มไปแล้ว แดงยอมไหม เปลี่ยนคน น้องๆก็เก่ง เก่งมากค่ะ แสดงได้ดีมากเลย โอ้ นอนไปแล้ว น้ำเงินไม่ยอมวิ่งเลย มาแล้วค่ะ จะเริ่มท้ากันแล้วนะคะ ได้เลยนะคะ บัตรฟรีจ้ะ ไปแล้วค่ะ ใหม่ไหม เอาไม่ยอมนะคะ ลุ้นลุ้นลานนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงไหว้ครูนะคะ นะจ้าก็เริ่ม จะ สวัสดีค่ะ นะจ้าก็เริ่ม จะ สวัสดีค่ะ มวยจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งน้ำเงินกับฝั่งแดง เนื้อหาของเขานะคะ เอาละค่ะ เออ นั่น จบไหมเนี่ย จบไหมเนี่ย ศิลปะป้องกันตัวนะคะ เนื้อหาของเขานะคะ เอาละค่ะ เออ นั่น จบไหมเนี่ย จบไหมเนี่ย ศิลปะป้องกันตัวนะคะ สักพักน้องๆก็จะมาโชว์ความแข็งแรง เอา ใส่ไปแล้วน้ำเงินยอมไหมนั่นไม่ยอมไม่ยอมโชว์ อันนี้เป็นโชว์ศิลปะป้องกันตัวนะคะมวยไทยมวยโบราณ อ้าวแดงล้มไปแล้วแดงยอมไหมเปลี่ยนคนเป็น น้องนักเรียนนะคะไม่ใช่นักแสดงตัวจริง ช่วงเทศกาลเที่ยวพิมายวันที่แปดถึงวันที่สิบสอง พฤศจิกายน ใครอยากมาดูของจริงก็เชิญ น้องๆก็เก่ง เก่งมากค่ะแสดงได้ดีมากเลยโอ้ นอนไปแล้วน้ำเงินไม่ยอมวิ่งเลย โอ้ ใส่ไปแล้วน้ำเงินยอมไหมนั่นไม่ยอมไม่ยอมของผู้ชายนะคะ เป็นศิลปะ จากนั้นก็จะเริ่ม กลับเข้าที่แล้ว ดูในคลิปมันจะมีบางส่วนจะต้อง เก็บเสียงออกไป เพื่อ ปฏิบัติตามนโยบายของ ศิลปะมวยไทย อ้าวล้มไปแล้วแดงไม่ยอม เอาแล้วครับเงินก็ไม่ยอมมวยไทยมวยโบราณ สักพักน้องๆก็จะมาโชว์ความแข็งแรง มวยไทย มวยโบราณนะคะ อัธนาภาจาวันนี้พามาชมการแสดง ในปราสาทหินพิมายช่วงค่ำคืนนะคะ สักพักน้องๆก็จะมาโชว์ความแข็งแรงโอ้โหคิดว่าของจริงที่ไหนได้เป็นการแสดงเนาะ มาดูบรรยากาศของจริงสนุกกว่านี้นะคะ มาโชว์ศิลปะ มวยไทยมวยโบราณ มวยจะมีสองฝั่งนะคะฝั่งน้ำเงินกับฝั่งแดง เป็นบรรยากาศยามค่ำคืน การแสดงนะคะนำมาฝาก นะจ้าก็เริ่ม จะ มวยไทย มวยโบราณนะคะ มาแล้วค่ะ จะเริ่มท้ากันแล้วนะคะ น้องๆก็เก่ง เก่งมากค่ะ แสดงได้ดีมากเลย โอ้นอนไปแล้ว น้ำเงินไม่ยอมวิ่งเลย แรงของผู้ชายนะคะ เป็นศิลปะ จากนั้นก็จะเริ่ม กลับเข้าที่แล้ว เป็นน้องนักเรียนนะคะ ไม่ใช่นักแสดงตัวจริง ใหม่ไหม เอาไม่ยอมนะคะ ลุ้นลุ้นแรงของผู้ชายนะคะ เป็นศิลปะ จากนั้นก็จะเริ่ม กลับเข้าที่แล้ว มาโชว์ศิลปะ มวยไทย มวยโบราณ น้องๆก็เก่ง เก่งมากค่ะ แสดงได้ดีมากเลย โอ้นอนไปแล้ว น้ำเงินไม่ยอมวิ่งเลย มวยจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งน้ำเงินกับฝั่งแดง น้องๆก็เก่ง เก่งมากค่ะ แสดงได้ดีมากเลย โอ้นอนไปแล้ว น้ำเงินไม่ยอมวิ่งเลย ตอนนี้ก็โชว์สเต็ปความแข็งแรงอยู่นะคะ มาแล้วค่ะ จะเริ่มท้ากันแล้วนะคะ โอ้ใส่ไปแล้วน้ำเงินยอมไหมนั่น ไม่ยอมไม่ยอมนักแสดงเป็นผู้ชายล้วนนะคะ เป็นน้องๆนักเรียน โรงเรียนพิมายวิทยา มาโชว์ศิลปะ มวยไทย มวยโบราณมีการท้าดวลกันสองฝั่งนะคะ ระหว่างฝั่งแดงกับฝั่งน้ำเงิน โชว์ศิลปะ ป้องกันตัว โชว์ อันนี้เป็นโชว์ศิลปะป้องกันตัวนะคะ มวยไทย มวยโบราณ อ้าว แดงล้มไปแล้ว แดงยอมไหม เพียงคนลานนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงไหว้ครูนะคะ ตอนนี้ก็โชว์สเต็ปความแข็งแรงอยู่นะคะ สักพักน้องๆก็จะมาโชว์ความแข็งแรง มาโชว์ศิลปะ มวยไทย มวยโบราณใหม่ไหม เอาไม่ยอมนะคะ ลุ้นลุ้น มวยไทย มวยโบราณนะคะ เป็นน้องนักเรียนนะคะ ไม่ใช่นักแสดงตัวจริง ตอนนี้ก็โชว์สเต็ปความแข็งแรงอยู่นะคะ มวยไทย มวยโบราณ มาโชว์ศิลปะ มวยไทย มวยโบราณ ตอนนี้ก็โชว์สเต็ปความแข็งแรงอยู่นะคะ มาแล้วค่ะ จะเริ่มท้ากันแล้วนะคะ ของผู้ชายนะคะ